เหล้าในเมการาคาเท่าไหร่ เราเราเริ่มกันที่ Red Label ก่อนปะ
ที่เราแบบคุ้นเคยไหม
เออ เราเริ่มกันที่ Red Label ก่อน
Red Label ฟื้อขวดเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ดูราคา ค่าราคาลงมาติดเลยนะ เก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท
อู้
แต่ถ้าเราใช้ค่าแรงขั้นต่ำในอเมริกาซื้อจะซื้อได้ทั้งหมด สี่ ขวด Black Label นี่นี่ดู Black Label แล้วนี่ราคา
ไป Black ไป Black
แต่ถ้าซื้อ Black Label จะซื้อในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อขวด ถ้าวันหนึ่งทำงานจะซื้อได้แค่ สาม ขวด
สามขวด
โอ้ยพอแล้ว
แต่ระดับนี้เราต้องกินอันนี้เปล่า
แต่ถ้า
Blue Label
แต่ถ้าซื้อ Blue Label จะตกขวดละ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ถ้าเราใช้ค่าแรงขั้นต่ำเราต้องทำงานถึง สาม วันกว่าจะซื้อ Blue Label ได้ถ้าคุณต้องการสินค้าในอเมริกาส่งกลับไทยภายใน ห้าถึงเจ็ด วันติดต่อเพจช็อปหน้ามา
เพื่อเป็นการสนับสนุนเปื่อย Day คุณสามารถสั่งเสื้อเปื่อยรุ่น สอง ไปบูชาได้ พร้อมกับแก้วสติ๊กเกอร์ และยันเปื่อยยันหว่างได้ทาง ไลน์ แอด boring shirt ช้าหมดอดนะจ๊ะ